อ๋อก็จอดแถวนี้เดินไปได้
อ้าว จอดแล้วเหรอ
ใช่ใช่โอ้คนเต็มเลยค่ะพระอาจารย์กับ
เอาเขาเฮ็ดหยังเหรอพระอาจารย์
tourist เลยค่ะตรงนั้นเต็มเลยคน
เฮ็ดหยังล่ะบ่แม่นเคารพศพบ่
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเป็นคนเยอะแยะ tourist สำหรับพระอาจารย์ตรงนี้นี่น่าล่ะคนเป็นกลุ่มมาตรงนั้น อืม
เมืองอะไรนะเซเฟนสคาคีคัน
โซล่าฮะ
ฮะ
อัปซอล่านี่เดิมใช่
อัปโซราโออัปโซรายังเหมือนเดิมอยู่
แล้วมาเทนอะไรคือ
อัปโซลา
นี่สวยนี่ไงโบสถ์
ก็หนูอ่านด้านหลังไง
อ๋อ เทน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  อ๋ออันนี้ของของนั่นน่ะของของไฟไม่ใช่เหรอ
อัปโซ
โหเสียดายเลย
เนี่ยอัปโซลาทำไม
จอดไม่ได้ใช่ไหมได้ไหม ไม่มีที่จอดเออเซ็งเลยจะมาดูร้านนี้ซะหน่อย เนี่ยขายของสวยดี
นี่ไอ้ตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย อาจารย์คะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มาจอง
นี่ไงตรงเนี้ย Ja, dat kan wel. Ja, twee.
ดี
En daar dan? Kiet daar. Zie? Over, overkant daar. Dit bij de over restaurant daar. Ja, die.
โอ้
Ja.
ไม่ได้
Op daar. Onder, onder de boom.
มาติดกับเกลือ
Ja, die auto is weg daar.
เขาเรียกว่า โชคดี
Maakt niet uit.